ว่าไง มองหน้ากันหน่อยสิจ๊ะ ตัวเอง งอนอะไรเขาเหรอ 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 จะไปไหนอะ งอนอะไรเขาเหรอ ฮะ จะไปไหน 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 เสียงใครอะ เสียงใครมา เสียงรถใครมา มานี่ก่อน อย่าเพิ่งไป มานี่ มานี่ จับมือก่อน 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 เนี่ย มองหน้านี้จี